ค่ะนี่เป็นลงในน้ำเลยได้นี่มองไม่เห็น
สวัสดีครับ
มองไม่เห็นเลย
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค นะ นี่โอเควันนี้พลงปลารวมนะคะ วันนี้ ใช่ไหม
ครับผมปลารวมครับ
โอเค ปลารวมได้ได้หรือยังเลย
หกหางนะครับ
หกหาง สงสัยเพิ่นมีตัวช่วยได้อยู่ห่างๆเพิ่นเห็นบ่คะน่ะใครตาดี <laughs> โอเค มันหมานเลยค่ะเด้อ
ผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
ครับ
มาจากไหนเอ่ย
มาเดชอุดมครับ
เดชอุดมได้กี่หางแล้วจ๊ะ
ได้สี่ครับ
สี่หางนะคะ วันนี้กระจายมากเลยน้ำเดือดมากนะคะ เป็นได้ขาดว่า
ครับ โอเคครับ
เนี่ย โอเคอยู่เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆที่มาอีเดนนะจ๊ะหมานหมานค่ะ โอ้อุปกรณ์เพิ่นได้ค่ะเด้อว่ามันเป็นตีกอล์ฟ บ่แพ้ตีกอล์ฟได้ค่ะเด้อนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะจากไหนเนาะ
ครับผม จากเดชอุดมครับ
เดชอุดมเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นจะมาล่าปลาที่อีเดนนะคะ วันนี้กี่หางแล้วจ๊ะ
สองหางแล้วครับ
สองหางแล้วได้แน่นอนเปลี่ยนเปลี่ยนไม้ได้นะคะ ขออย่าไปใกล้เพื่อนสองเมตร
ครับสวัสดีครับทีมงานสบายครับ
ทีมงานง่ายสบายได้กี่หางแล้วคะทีมงานง่ายสบาย
ได้ หนึ่งหางนะครับ
หนึ่งหาง
หนึ่งหางอยู่
โอ้ยมันมีทีมงานดีมันมีทีมงานดีได้แน่นอน
วันนี้ลืม เอาอุปกรณ์เบ็ดมา
โอเค ถ้าลืมอะไรอุปกรณ์ที่อีเดนมีขายนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากไหนเนาะคะ
เสือป่าน
เสือป่านเพิ่นทีมงานเพิ่นมาหลายได้อเป็นซิปเพิ่นเด้อเป็นโหลเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิได้บ่
ผมมาแต่บุผมมาแต่บุรีรัมย์ผมได้ผมผมมาแต่บุรีรัมย์ผมได้
มาแต่บุรีรัมย์เป็นไงคะอีเดนค่ะ
โมเกียอันผมมาไกลบ่ครับ
โอ้เดี๋ยวจักหน่อยค่ะใจเย็นเป็นไงคะได้จักหางคะ
อืม ซี่แล้วครับ
สี่หางแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ได้ยังเอ่ย
ได้อยู่ครับ
กี่หางครับ
สี่
สี่หางนะคะ ลูกค้าอ้าวนี่นี่นี่นะคะ ดูครับดูดู นี่นี่โอเค ได้ภาพสวยๆพอดีเลย
ตึกเหมือนกันครับ สายเดียวกัน
อันนี้ โอ้โห ดูนะคะ ไหวไหมเอ่ยหลุด โอ้โหหลุดค่ะหลุด เสียดายเสียใจไหมเสียดายไหมเมื่อกี้นี่
ไม่ไม่เสียใจเอาใหม่
เสียดายครับ
<laughs> feel แบบว่าเสียดายแน่ๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรสนุกสนานนะคะ มาสนุกสนานที่อีเดนเนี่ยอย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สายสายเสือป่านเนาะ
ครับ
ได้กี่หางคะ
สี่ครับ
อ๋อนี่เจ้าของชื่อเพิ่นเลยเป็นทีมเสือป่าน อยากรู้ว่าผู้ใดเสือป่านว่าสันนี่คือเสือป่าน แต่เพิ่นก็ไม่ยอมให้เห็นหน้านะคะ
เสือปางครับผมมาอย่างเสือกลับอย่างเหนียวครับสโลแกน
อย่างเงี้ย
บอดอก
มาอย่างเสือกลับอย่างเหนียว
เพิ่นเพิ่นชอบถล่มตัวเองนะ ทีมนี้ชอบถล่มตัวเอง
มาอย่างเสือกลับอย่างเหนียว
โอเค นี่นี่คนจองให้เลยนะคะ ทีมงานนี่เพิ่นมีหมายเพิ่นมีมาคนมาดูให้นะ
เสือปางผมครับ
เพิ่นมีคนมาดูให้ตลอดว่า ตรงนี้ตรงนี้เหมาะเพิ่นว่าซ่านเดี๋ยวคอยดูคอยดู
แต่อีเดนปลาปลาปลามีทุกจุดครับผมครับปลามีทุกจุดครับผม
ค่ะ โอเคเป็นไงบ้าง
ปลาสี่ห้าหางครับผมครับ
ที่ไปทดสอบแล้วเป็นไงบ้าง มาทดสอบให้เพื่อน
กินทุกหมายกินทุกจุดครับผมครับ
กินทุกหมาย กินทุกหมายแล้วมาดูว่าตัวของจริงวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
โอเค
เหนียวแน่นอน
มาอย่างเสือกลับอย่างเหมียวครับสโลแกนทีมเรา
โอเค นะ
เหนียวแน่นอนครับผม
บรรยากาศดีมากด้านหลังตอนนี้จะดีมากช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าจะดี
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตฟ้องเจ้าของบ่อได้ไหมครับ
อ้าวไม่ได้ฟ้องฟ้องอะไรคะถ้าเรื่องดีเอาเลยค่ะ
อ่ะ ผมผมไปเล่นที่ไหนคันผมไม่หักมาเล่นที่นี่คันหัก
โอ้ยตายขอโทษขอโทษ
<laughs>
ขอโทษ
ผมต้องขอฟ้องเจ้าของบ่อแล้วครับ
โอเค ไอ้ตัวนี้คือบอบออีเดนเนี่ยก็คือว่า เก่งไม่กลัวกลัวช้าค่ะ
กลัวช้า
กลัวช้าค่ะ
ครับครับ
ที่นี่เราเป็นบรรยากาศตกปลาคือจริง
สุดยอดสุดยอด
ๆนะคะ เราได้บรรยากาศธรรมชาติของจริงค่ะ
ครับ
ได้สัมผัสปลาทุกชนิดนะคะ
ครับครับครับ
โอเคขายยังหักอยู่บอก็มีขายค่ะ
โอ้ครับผม มาจากสตึกด้วยนี่
โอเคได้แล้วบอกคะ
ได้แล้วครับ
โอเคนะคะ ปกติเราไม่อนุญาตให้รถลงมานะคะ เนื่องจากว่ารถเยอะเราก็เลยอนุญาตให้มาจอดด้าน